وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมครับ หลังจาก โรคทางสังคม หลังจากสิ่งที่บ่งบอกความเสื่อมสังคม เพื่อจะบ่งบอกว่าเหตุใดอัลเลาะห์ตะอาลาจึงทรง คัดสรรให้ไซยดนะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นนุบูวัตเป็นนบีท่านสุดท้าย ที่ทำให้ศาสนาของท่านของพระองค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาสมบูรณ์ เพราะว่า สาระธรรมะอันสุดท้ายนี้ ศาสนาที่มีความสมบูรณ์นี้ จึงมีความคู่ควร ที่จะ จัดการกับโรคร้ายทางสังคม มีความคู่ควร ที่จะได้ซักฟอก คนที่เสื่อมที่สุดในสังคมให้กลายเป็นคนที่ประเสริฐที่สุดในสังคม ดังนั้น จึงไม่ใช่ว่าจะส่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือส่งลงวะฮยูนี้ไปยังพื้นที่อื่นที่ความเสื่อมน้อยกว่า นั่นแหละเป็นที่มา ที่การลงวะฮยูนี้ลงมาในสังคมอาหรับที่มักกะฮ์อันเนื่องจากเป็นบ่อเกิดแห่งความเสื่อมหรือเป็นรังแห่งความเสื่อมที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเวลานั้น แต่นอกเหนือจาก เรื่องการดื่มสุราที่พรรณนามาก่อนในตอนก่อนหน้านี้แล้วก็มาสู่อีกอันหนึ่งที่บ่งชี้ถึงโรคทางสังคมและความเสื่อมและการที่ไม่สามารถแยกแยะ ใช่หรือไม่ใช่ และตกอยู่ในภาวะเห็นผิดเป็นชอบ ก็คือ ปัญหาของ อัรริบาหรือดอกเบี้ย วะกานะอะฮลุล ฮิญาซวัลอาหรับวัลกะฮูดวัลยะฮูด ยุอาตูนะอัรริบา วะกานะฟาชียันฟีฮิม ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในการซื้อการขายและก็ธุรกรรมต่างๆ ของคนในฮิญาซ ก็คืออาระเบียฝั่งตะวันตกตั้งแต่เหนือเยเมนขึ้นมาก็คือเมืองตออิฟเมือง ยิดดาในปัจจุบันเมืองมักกะฮ์เมืองยัสริบหรือมะดีนะห์ในปัจจุบัน วัลอัลอาหรับ และก็ชาวอาหรับทั่วทั้งหมดอาหรับในซีเรียอาหรับในชามฟิลิสตีนอาหรับในยามันอาหรับในอัลบะฮรัยน์ อาหรับใน ตัวคาบสมุทรเองวัลยะฮูดที่กระจายกันอยู่ทั้งในฟิลิสตีนทั้งใน ส่วนต่างๆของโลกในชุมชนหรือในมณฑลโรมัน ยูอาตูนะอาริบะ ต่างรู้สึกว่า ถ้าทำธุรกรรม ซื้อขายกู้ยืม แล้วก็ ระดมทุนก็จะต้องให้ดอกเบี้ย ไม่มีคนสักกลุ่มเดียวที่จะบอกว่า จะให้ได้เหรอ พระธรรมบัญญัติเนี่ยไม่ให้ห้ามไม่ให้เราเบียดเบียนพระธรรมบัญญัติไม่ให้เราการพนัน ลงทุนในความเสี่ยงพระธรรมบัญญัติไม่ต้องการให้เราเป็นคนยึดติดในทรัพย์ แล้วก็หลงลุ่มหลงในทรัพย์จะได้หรือเพราะฉะนั้นพวกเขาจึง ไม่มีใครมองเห็นเลยว่าการ จ่ายดอกเบี้ยและการเรียกดอกเบี้ยนี้ เป็นเรื่องห่างคุณธรรมอย่างไร เป็นส่วนหนึ่งของความเสื่อมอย่างไร เป็นอะไรที่เป็นการเห็นผิดเป็นชอบไปได้อย่างไร วะกานู ยัจฮิฟูนะฟีฮิวะยับลุกูนะอิลาฮัดดิลฆะลู วัลกัสวะ จนกระทั่งเรียกว่า ธรรมเนียมแห่งการ คิดดอกเบี้ย คือเรียกดอกเบี้ยและธรรมเนียมแห่งการให้ดอกเบี้ยนี้ บรรลุไปจนถึง เรียกกันจน อิลาฮัดดิลฆะลูเรียกจนกระทั่ง โอ้โห มัน เรียกไปได้อย่างไรถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านเรียกกันไม่ได้อย่างไร ทุกวันนี้ก็มีใช่ไหม ยืม 2,000 บาท แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยทุกวันทุกวันทำไปทำมา พอ ทำร้ายร่างกายกันพอเรื่องขึ้นถึงโรงพักยืมมา 2,000 บาทจ่ายดอกเบี้ยไปทั้งแล้วทั้งต้นทั้งดอก 20,000 บาท นี่คืออิลาฮัดดิลฆอลู ไปจนถึงลำดับขั้นที่เรียกว่าเกินจริง เกินจะจินตนาการว่าคุณเรียกไปได้อย่างไร ยืมมา100,000แล้วก็ผ่อนไปเรื่อยๆผ่อนดูเหมือนกับว่าพอผ่อนไหว เป็นผ่อนวันละ300 300 500 500ผ่อนไปจนกระทั่ง มีคดีความฆ่ากันตายทำร้ายร่างกายกันตายหรือเรื่องถึงโรงพักถึงโรงถึงศาลเพิ่งจะรู้ว่ายืมมา100,000อะผ่อนไป 900,000 กับแล้ว 980,000 นี่ก็คืออิลาฮัดดิลฆอลู เรียกกันไปจนกระทั่งถึงขั้นที่เรียกว่า สุดจะจินตนาการ วัลกัสวะ แล้วก็ ถ้าไม่ให้ใช่ไหมก็ยังใช้การปฏิบัติที่เรียกว่า ไร้ คุณธรรมไร้น้ำจิตน้ำใจ ไม่ให้ใช่ไหม คอยดักซ้อม ดักตีหัว ดักนำไปซ้อมดักอุ้มพาไป กักไว้3 วันแล้วก็ทรมาน เพื่อที่จะให้ไปหาเงินมาหรือถ้ายังไม่ให้อีกก็ตัดหู ตัดนิ้ว หรือฆ่าตายนี่ก็คือ ว่ายับลุกูนะอิลาฮัดดิลฆอลูอิวัลกัสวะ ว่าอินชาอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลา เราจะได้ศึกษาสิ่งนี้ต่อแต่ทั้งหมด ได้ยืนยันถึงว่าเหตุใดเราจึงศอลาวาตต่อนบีไซยิดนานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ด้วยคุณงามความดี ด้วยวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีน วะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีนแท้จริงเราได้ส่งเจ้ามาเพื่อเจ้าจะได้เป็นเมตตาแก่นานาอารยชาติเพื่อที่จะได้ให้สิ่งเหล่านี้สิ้นสุดและหมดสิ้นไปแต่ เกิดอะไรขึ้น จึงไม่เป็นไปตามนั้น และกลายเป็นที่มาที่เราจะต้องทำอามัลอย่างมากมาย ติดตามต่อไปวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.